ห้า กลโกงยอดฮิตที่มักจะเกิดเมื่อช่างแอร์มาล้างแอร์ที่คุณอาจไม่รู้
เมื่อเวลาที่มีคนมาทำอะไรกับบ้านเรา ก็มักจะถามหาช่างเสมอ แอร์ก็เช่นกัน แล้วรู้กันไหมว่าเวลาที่เราให้ช่างมาล้างแอร์ บางคนมักจะหัวหมอทำอะไรบางอย่างให้เราเสียเงินเพิ่ม หรือทำให้อายุของแอร์สั้นลง วันนี้ TalkPaCrap ได้รวบรวม ห้า เรื่องฮิตที่มักจะเป็นกลอุบายของช่างแอร์ ที่บางครั้งอาจจะเป็นเพราะร้านแอร์สั่งช่างที่เคยเป็นข่าวมาแล้วก็มี งั้นเราเริ่มกันเลย
ห้า กลโกงที่ช่างแอร์ชอบใช้หลอกเรา หนึ่ง. ชอบบอกว่าน้ำยาแอร์ขาดต้องเติม นี่คือกลโกงอันดับหนึ่งที่เจอกันบ่อยที่สุด ช่างจะนำเกจวัดมาวัดแล้วบอกว่าพี่ครับ น้ำยาแอร์พองไปเยอะเลย ต้องเติมนะครับทำให้เรากังวล ความจริงคืออะไร ระบบแอร์เป็นระบบปิดหรือว่า closed system โดยปกติแล้วน้ำยาแอร์จะไม่มีวันหมดหรือพองไปเองได้ ถ้ามันหายไป แสดงว่ามีรอยรั่วในระบบ สิ่งที่ช่างมักจะทำคือ เติมน้ำยาแอร์เข้าไปใหม่ โดยไม่หารอยรั่ว คิดเงินค่าเติมน้ำยาแอร์ ซึ่งราคาสูง ไม่นาน แอร์ของคุณก็จะกลับมาไม่เย็นอีกครั้ง เพราะน้ำยาได้รั่วออกไปหมดแล้ว และคุณก็ต้องเรียกช่างมาเติมใหม่ วนไปเรื่อยๆ เป็นการจ่ายเงินที่ไม่จบสิ้น วิธีรับมือที่ถูกต้องคือ หากช่างบอกว่าน้ำยาขาด ให้ถามกลับไปว่า รั่วตรงไหนคะ หรือรั่วตรงไหนครับ ช่างมืออาชีพจะพยายามหาจุดรั่ว อุดรอยรั่ว ทำสุญญากาศในระบบหรือว่า vacuum แล้วจึงค่อยเติมน้ำยาใหม่ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และเราควรเฝ้าช่างว่าไปเปิดระบบของน้ำยาแอร์หรือไม่
สอง. เปลี่ยนอะไหล่เกินจำเป็น อาการเสียเล็กน้อย แต่ช่างจะวินิจฉัยว่าเป็นที่ชิ้นส่วนใหญ่ ๆ ที่มีราคาสูง เพื่อจะได้คิดค่าอะไหล่และค่าแรงแพงๆ ฟาดกินเรียบ ตัวอย่างสถานการณ์ อาการแอร์ไม่เย็นเพราะแคปพัดลม หรือว่า capacitor เสื่อม สิ่งที่ช่างมักจะทำบอกว่าคอมเพรสเซอร์เสีย หรือแผงวงจร หรือบอร์ดช็อต ต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุด ซึ่งราคาหลักพันถึงหมื่น อาการรีโมทเสียหรือถ่านหมด สิ่งที่ช่างมักจะทำบอกว่าตัวรับสัญญาณที่แอร์เสียต้องเปลี่ยนแผงวงจร วิธีรับมือที่ถูกต้อง หากมีการเสนอให้เปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหญ่ ให้ลองขอความเห็นจากช่างเจ้าอื่นก่อนตัดสินใจ และที่สำคัญ ขออะไหล่เก่าคืนทุกครั้ง เพื่อเป็นหลักฐานว่ามีการเปลี่ยนจริง และป้องกันการนำอะไหล่เก่าไปวนหลอกคนอื่นต่อ
สาม. ล้างแอร์ราคาถูกแต่มีค่าใช้จ่ายแฝง Bait and Switch
โฆษณาในโซเชียลว่า ล้างแอร์ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท เพื่อดึงดูดลูกค้า แต่พอมาถึงหน้างานจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ งอกขึ้นมาเต็มไปหมด สิ่งที่ช่างมักจะทำ ราคานี้ล้างแค่คอยล์เย็นนะครับ ถ้าล้างคอยล์ร้อนด้วยคิดเพิ่ม ปกติการล้างแอร์ต้องล้างทั้งสองส่วน ต้องใช้น้ำยาแอร์ชนิดพิเศษล้างถึงจะสะอาด คิดเงินเพิ่ม ต้องเติมน้ำยาแอร์ด้วยนะครับ กลับไปที่ข้อ หนึ่ง วิธีรับมือที่ถูกต้องคือ ก่อนนัดหมายให้สอบถามรายละเอียดให้ชัดเจนว่า ราคานี้รวมอะไรบ้าง ล้างคอยล์ร้อนคอยล์เย็นใช่หรือไม่ มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมหน้างานไหม
สี่ โกงราคาอะไหล่หรือใช้อะไหล่ปลอม เมื่อจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไหล่จริงๆ ช่างบางคนจะคิดราคาอะไหล่สูงเกินจริงมาก หรือนำอะไหล่ปลอมมือสองมาใส่ให้ แต่คิดราคาเต็ม สิ่งที่ช่างมักจะทำคือแจ้งราคาอะไหล่แบบปากเปล่าที่สูงลิ่ว โดยอาศัยว่าลูกค้าไม่มีความรู้เรื่องราคา วิธีรับมือที่ถูกต้อง ควรลองนำชื่อหรือรหัสของอะไหล่ชิ้นนั้น ไปค้นหาราคามาตรฐานในอินเทอร์เน็ตดูก่อน เพื่อเปรียบเทียบราคา หากเป็นไปได้ ควรเลือกร้านที่มีใบเสร็จ และระบุรายการอะไหล่ชัดเจนด้วย
ห้า แกล้งทำให้เสียเพื่อสร้างงาน เป็นกรณีที่แย่ที่สุด คือช่างจงใจทำให้ส่วนอื่นเสียหายเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ลูกค้าต้องเรียกซ่อมในครั้งต่อไป สิ่งที่ช่างมักจะทำ อาจจะคลายน็อตบางตัว ตัดสายไฟเล็กๆ ที่มองเห็นยาก หรือปล่อยน้ำยาแอร์ออกเล็กน้อยตอนที่ลูกค้าเผลอ วิธีรับมือที่ถูกต้อง ก็คือพยายามอยู่สังเกตการทำงานของช่างตลอดเวลาเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ต้องถึงกับยืนกดดัน แต่ให้อยู่ในบริเวณที่มองเห็นการทำงานได้
วิธีป้องกันตัวเองจากการโดนหลอกนะฮะ หากคุณกลัวว่าช่างแอร์หลอกเรา หรือบริษัทแอร์มาหลอกเราเกี่ยวกับเรื่องของการล้างแอร์ ควรจะต้องมีวิธีปฏิบัติตัวดังนี้ หนึ่ง. เลือกร้านหรือช่างที่น่าเชื่อถือ หาจากคำแนะนำของคนรู้จักที่เคยใช้บริการและประทับใจ เลือกร้านที่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจน มีหน้าร้าน ตรวจสอบรีวิวใน Google Map หรือ Facebook Page ของร้าน หากแอร์ยังอยู่ในประกัน ควรเรียกใช้บริการจากศูนย์ของยี่ห้อนั้นๆ โดยตรง สอบถามราคาและขอบเขตงานชัดเจน ก่อนตกลง ควรสอบถามให้แน่ใจว่าค่าบริการครอบคลุมอะไรบ้าง มีค่าเดินทางหรือค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆ หรือไม่ อย่าหลงเชื่อโปรโมชั่นที่ถูกเกินจริง ของถูกและดีอาจมี แต่ส่วนใหญ่มักมาพร้อมกับลูกเล่นแอบแฝง สังเกตการทำงาน อยู่ดูการทำงานของช่าง สอบถามข้อสงสัยด้วยความสุภาพ เช่น กำลังทำอะไรอยู่เหรอ ชิ้นส่วนนี้ทำหน้าที่อะไร ถามเยอะๆก็ไม่ผิดแต่อย่างใดครับ ขออะไหล่เก่าคืน หากมีการเปลี่ยนอะไหล่ ยืนยันที่จะขออะไหล่ชิ้นเก่ากลับมาเสมอ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ หากช่างเสนอการซ่อมใหญ่ที่ค่าใช้จ่ายสูง ให้บอกไปว่าขอเวลาตัดสินใจและปรึกษาคนในครอบครัวก่อน แล้วลองหาช่างเจ้าที่สองมาประเมินอาการ เพราะถ้ารีบก็อาจจะเข้าทางได้นะฮะ การมีความรู้พื้นฐานและรู้จักตั้งคำถาม คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ในการรับมือกับช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณ และถ้าคุณได้ช่างดี รับรองว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็รักษาเขาให้อยู่กับเราไปนานๆก็ดีเหมือนกันครับ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในด้านล่างได้เลยนะครับ เราอ่านทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ